กลัวเลยครับ
กลัว ไปแล้ว เออ
เอ็มเป็นไรขาแกงนะ
ตอนนี้กำลังขึ้น เฮ้ยใจเต้น เอาแล้วจะถึงแล้ว โอ้ยร้อนมาก
ระวังกล้องนะ Are you ready?
เออถึงแล้ว
โอ้โห โอ้โหเนี่ย หนูไม่จะตายอ่ะหนูไม่
บ้าน
เฮ้ย ใจอยู่กับตุ่มแล้วว่า มันหวิวมากเลยอ่ะ ไปไกลๆนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
พี่เปิ้ล ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอ
อ้าว
ของจริงขนาดนี้ของจริงขนาดนี้ ขนาดนี้
ขณะนี้เราจะไปล่องอะไรกันนะ
ห้องแอฟริกา
ล่องฮะ
ห้องห้องห้องแอฟริกา
ห้องห้องแรงแรงกุซ่า
ห้องป่าแอฟริกา
อ๋ออาแต่อาอาป่าแอฟริกา
ทุ่งแม่น้ำอเมซอน
เป็นไงตอน
อ้าว
เมเซอร์
ตอนนี้กำลังรอเรือ
มีปลา
ตอนนี้กำลังรอเรือ
มีปลา ปิรันยาย
เฮ้ยปิรันยา
ปลาปิรันยาย
ไม่ใช่ละ
มีปลาปิรันยาย
กำลังรอเรือ
ที่เห็นเห็นน่ะปลาเข็มแน่นอน
พี่เปิ้ลระวังหล่นนะ ระวังนะพี่เปิ้ล
เราจะไปชนไทยกัน ออกมาแล้วประเทศไทยอ่ะรอนานแล้วเกิน รอหาอยาก
รอ รอจนหิวข้าวอ่ะ
ไม่ว่าอยากอยากอ่ะหาอยากหมดแล้ว เรากำลังจะไป เราจะไปกันแล้ว
ได้ขึ้นรถสักที
เอาแล้ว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  มาแล้วครับเริ่มเร็วแล้วครับเริ่มเร็วแล้วครับ นี่ไง โอเค
ก่อนลุกจากที่นั่งโปรดตรวจเช็คสัมภาระและสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย
นะครับนะครับ
ขอได้รับความขอบคุณจากสวนสยาม